เนสกาแฟ เซรีนคอน โพสต์ข้อความสุดเศร้าเลิกแฟนหนุ่มแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งอินดี้ที่คิวงานแน่นมากๆค่ะสำหรับสาวเนสกาแฟ ศรีนคร ที่ล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์ข้อความสุดเศร้าพร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจแตกสลาย ว่าคืนใจให้กันและเนสกาแฟยังเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ของตัวเอง แยกทางกับแฟนหนุ่มแล้วว่า แม้มือนี้ฮักเฮาหางจบแล้วด้วยการจากลา แต่มันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในชีวิตน้อง ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้ใช้เพลงตัวเองเพื่อบอกกับตัวเองเราปรับกันมาโดยตลอด ในเมื่อมันฝืนไม่ไหวก็คงต้องปล่อยมือกันก่อน ถือว่าเราได้ตัดสินใจกันดีแล้ว แยกกันนานแล้วค่ะ ตามที่ทุกคนรู้เราปรับกันมานาน รอบนี้ขออนุญาตไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้แล้วค่ะ ในตอนนี้พ่อแม่เนสรู้เรื่องแล้ว และพ่อก็ตามมาดูแลตลอดในการทัวร์คอนเสิร์ต ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง ขอกลับมารักษาใจตัวเอง และฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเองก่อนค่ะ